อยากกินหมูหยอง
เรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้ว
ยังมีผูกขาอยู่คู่นึง
ไหน
แต่พี่ตายเอาว่าตกลง
ก็
ได้แล้วใช่ไหม
ไม่เหลือเชือกเส้นหนึ่งใช่ไหมกลมมัดขาสองคนติดกันเสื้อดำกับเสื้อแดงอ่ะ
พี่ตายมาพี่ตาย
อีกหนึ่งคู่พอดี
คิดได้ไง
เชือกมันเหลือเอาให้คุ้มนะเอาให้คุ้ม
เอาแล้ว เอาแล้วพี่ตายกูเอาแล้ว ชีวิตพี่ตายกูจะหาได้
เดี๋ยวนะรออีกคู่หนึ่งรออีกคู่หนึ่ง เอานะพร้อมยังเส้นชัยคือเส้น
คนไหนถึงก่อน
ขอบปูนนะขอบปูนนะขอบปูน วิ่งไปถึงขอบปูนนะนั่นเชือกนะครับเอาแค่1 2 3 นะครับเอาแค่1
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
2 3
พร้อมหรือยัง
1 2 3
ไปเลย สรุปสาวปอย
ไม่ใช่ไม่เข้าเส้นชัยไม่ให้กลับบ้านเอา
ใครไม่ถึงเส้นชัยไม่กลับบ้านนะคะ ไม่ถึงเส้นชัยไม่กลับบ้านนะคะ
ใคร1 2 3เดินตามลำดับมาเลย1 2 3นะครับจับคู่ตัวเองมาโอ้ยเส้นชัยขยับมาหาด้วย
นี่สรุป นี่ดีเจเล็กเสื้อแดงกับเสื้อดำจะถึงไหนวันนี้ โอเคได้ผู้ชนะไหมคะผู้ชนะคนที่หนึ่ง
1 2 3 มาเลย
นะคะรับรางวัลจาก
1 2 3เข้ามาเลยครับ
ผอ.ค่ะเชิญผอ.ด้วยนะคะเชิญผอ.
แล้วก็ที่เหลือก็เข้าแถวมาเลยนะครับ
มอบรางวัลด้วยนะคะ
ได้รางวัลกันทุกท่านนะครับ มาเลยตามลำดับเลย1 2 3
เขินเขินเขิน
เอาบัตรนี่มาลักเกิบกันเอาไปอ่อยไฟเนาะตอนเศร้าๆ
นี่เขิน ที่สุดท้ายจะไปเอารางวัล
ที่หนึ่ง นั่นที่หนึ่งที่หนึ่งอยู่นั่น
รับรางวัลจากผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาเรื่องด้วยนะคะช่างภาพสื่อมวลชนนะคะช่างภาพสื่อมวลชน เฮ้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 
ภาพบรรยากาศนะครับภาพบรรยากาศเป็นภาพวิดีโอนะฮะเราจะนำไปแปะไว้ที่หน้า www.banmaha.com นะฮะ เข้าไปดูเข้าไปโหลดกันได้นะครับภาพบรรยากาศของวันนี้รวมทั้งรูปภาพด้วยนะฮะ แล้วก็ หลายๆเว็บไซต์นะครับที่เป็นสมาชิกเป็นส่วนร่วมกันก็เข้าไปดูกันได้เข้าไปโหลดกันนะฮะปล่อยให้โหลดครับภาพบรรยากาศ นะ ที่สุดท้ายมีรางวัลปลอบใจนี่
ไปอีกเกมหนึ่งนะคะก็คือ